ก็แบบรายการแล้วก็ว่าสีของมันเปลี่ยนแล้ว
เราบอกว่าเขาบอกว่าปิดตำนานแล้วสีชมพูไม่มีอีกต่อไป
ปิดตำนานสีน้องสีชมพู
แซวเล่นครับคือรายการ น้องเขาแบบน่ารักอย่างเงี้ยก็แซวเล่นกัน
เออแล้วเขาเขาดูเขาเชื่อนะเขาตั้งใจมาถามคำถามนี้เลยนะ
ใช่ก็แกล้งเขาไม่มีอะไรอ่ะ
เออแล้วทำไมเราถึงตอบออกไปอย่างนั้นว่ามัน
แซว
มันอาจจะค้ำแล้ว
มันเป็นธรรมชาติครับมันก็เป็นสิ่งธรรมชาติที่มันก็แบบ ใบไม้ยังเปลี่ยนสีพี่
ตอนนี้ก็ถ่ายละครตากแดดบ่อยเลย
เออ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 
คือสรุปคือมันเปลี่ยนสีจริง
แล้วก็เล่นเรื่องเสือเนี่ยบูเยอะบางทีมันมีการถูไปกับพื้นไปกับอะไร
เออ เสียสีเหรออย่างนี้เหรอ
ใช่
เป็นไงบ้างพอหลายคนได้เห็นคลิปนั้นก็เป็นไวรัลรู้สึกว่าผิดหวังเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
คิดว่า
ใช่
โอ้ก็แซวเล่นนะครับอย่าไปคิดมากเลยครับผม
แล้วพี่โอจะยินว่าตอนนี้มันยัง
แต่ตอนนี้ก็ยังโอเคยังผมพยายามดูแลเขาอยู่
จริงเหรอ
ยังอยู่เลย
อันนี้พูดจริงหรือพูดเอาฮาเนี่ย
พูดเล่นพี่ก็ปกติก็คือโอเคครับ ไม่ได้อะไรครับไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษ
เออ เออเออรู้สึกตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้หลายคนก็ยังพูดถึงตำนานสีชมพูของเราอยู่
ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับสิ่งที่เออก็เขาชื่นชมไงเราก็เขาชื่นชมเราก็ดีครับเป็นพลังบวกครับ
เออ เออเชิญลงไปหรือว่าไง
เป็นพลังบวกจริงๆเชิงบวก
เออที่จริงมีคนเข้ามาถามเยอะไหมเคล็ดลงเคล็ดลับ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีใครเคยถามเลย
เออ
ครับ ถามก็แปลกแล้ว
แต่เราไม่เขินใช่ไหมเวลาคนจะแบบว่าเปิดทุกคำถามตลอดเวลาเวลาไปรายการไหน
มันก็เขินนะครับแต่ว่าผมก็โดนมาหลายครั้งแล้วก็เลยค่อนข้างชิน
เออมันมีการแบบว่าเออ มีเตรียมคำตอบไหมว่าจะตอบยังไงให้มันดูแบบว่าแตกต่าง
ไม่มีครับส่วนใหญ่ก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยก็แซวๆมากกว่า
อืม
ถึงขนาดก็ไม่วัดเพื่อมันถึงขนาดก็ไปวัดว่ามันซ้ำกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเลย เพราะว่าเราบอกว่ามันเปลี่ยนไป
ว่าจะไง
ไม่ถึงกับขนาดเอาแผ่นสีมาเทียบเลยนะครับก็ก็ปล่อยไว้ปกติ
เออเราเขินไหมว่าแบบว่า ให้นมเราเป็นต้นแบบ นมชมพูอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มันก็เขินๆนิดนึงครับ
เห็นที่จะตอบไม่รู้
ใช่
เออ
ก็ยังตอบเป็นคำๆมากกว่า
แต่ยังไม่ปิดตำนาน
ยังไม่ปิดไป
แต่หลังจากนั้นแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเห็น เออไม่เคยเห็นไวรัลนั้นอีกเลยภาพนั้นอีกเลยนะ
ใช่ครับต้องต้องรอเวลาแป๊บนึงใช่ครับต้องบ่มต้องบ่มมันเหมือน
เออที่จริงเวลาเล่นหนังสมมติว่าต้องมีฉากที่ต้องแบบว่า
ถอดเสื้อ
พระเอกคนอื่นต้องถอดเสื้อถอดเสื้อพี่โอยังไงบ้างอ่ะซีนนี้
ก็ต้องเตรียมตัวครับเราต้องเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวแบบว่าออกกำลังกายหรือว่าดูแลตัวเอง อะไรนะจ๊ะ ขอโทษไม่ได้ยินอ่ะ
หมายถึงว่าแบบมีระดับรวมแบบว่าคุกคามกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง
หมายถึงว่าคุกคามแบบว่าเอออย่าง
มันพูดยากเลย
เออมันพูดยากเออมีคนมีคนเข้ามาขอดูมั้ยอันนี้ของจริงเลย
อ่าอ่าใช่ใช่มันมีแบบคนมาเขาบอกมาแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่มีจ้ะไม่มีใครมาขอดูจ้ะ
เออ
ใช่
แต่รู้สึกไงตั้งแต่
โอ้ก็จะเขินนะถ้าอยู่ขอดูอ่ะ
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้มันก็ยังเป็นตำนานที่ทุกคนกล่าวถึง
ครับผม ขอบคุณนะครับที่ ให้ที่กล่าวถึงครับ
เราอยากกลับไปลบมาหรือว่า หรือว่าให้อยู่ใน Google อะไรอย่างเงี้ยต่อไป
ให้มันอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมทำอะไรไม่ทันแล้วครับ
ให้มันเป็นมีมไปเลยพี่
ใช่ครับ
เออ ขอบคุณค่ะเนี่ยพี่ตั้งใจมาถามมันจริงๆได้ป่ะไง
แต่ฝากหนังด้วยสิ ภาพยนตร์เรื่องเสือจะเข้าแล้ว
เออ พี่ถามจริงๆเราเล่นเราเล่น ด้วยความที่เราดูสะอาด ในเรื่องมันต้องคุ้นฝุ่นแค่ไหนหรือว่าดูแบบเป็นเด็กเนิร์ด
คือเออมเหศวรในเรื่องก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเสือที่แบบเออเหมือนนักสืบครับเขาก็ค่อนข้างเปลี่ยนชุดเยอะครับก็จะจำเขาไม่ค่อยได้เขาจะปลอมตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมีผลต่อการถ่ายทำแล้วก็เปลี่ยนชุดคือเพราะอากาศ
ก็มีผลนะเพราะว่าแบบว่าอย่างมเหศวรก็ต้องแต่งตัวเยอะหน่อยไม่เหมือนเสือคนอื่น ก็จะ วันหนึ่งก็จะชุดเยอะกว่าคนอื่นหลายชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วเป็นไงบ้างบอกพี่ผมไหมว่าเอาชุดเดียวก็ได้ไม่ต้องวันนี้เลย
เขาบอกไม่ได้ครับเพราะว่า character ผมเป็นอย่างนี้
เออ
พยายามจะบอกชุดเดียวแล้วแกบอกไม่ได้เพราะว่า
เออ พอได้ดู trailer แล้วหลายคนมองว่าทำไมเสือหน้าใสจังเลยอ่ะ
เสือหน้าใสอะครับ
หมายถึงพี่โอ้อะ
หมายถึงโอ้อะ
เสือหน้าพักผ่อนพอ
นอนเต็ม
กินอาหารดีครับผมแล้วก็มีของขลังด้วย
เออ แล้วอย่างนี้จะได้เห็น
คืออะไรของ
ของเสือมเหศวร
มีอะไรนะ
จะได้เห็นหุ่นของเสือมเหศวรในเรื่องไหม
ในเรื่องเหรอครับ ยังไม่น่าครับแต่ว่าไอ้เรื่องบู๊เนี่ยเยอะมาก
อ่าโอเค
แสดงว่าก็คือดูแล้วไม่ติดใช่ไหมว่าถ้าเสือหน้าใส เสือหรือแมวดีกว่าในเรื่องเราอ่ะ
ไม่ติดครับเพราะว่าเสือเนี่ยมันบางทีอาจจะเป็นเสือซ่อนเล็บก็ได้ไงเรามองข้างนอกอาจจะแบบเอ๊ะ แต่สุดท้ายอาจจะแบบ เคี้ยวเล็บเยอะเลย
แสดงว่าถ้าถ้ามันสำเร็จจะมีภาคสองต่อเราก็จะไปดูใช่ไหม
สาธุครับไปดูภาคนี้ก่อนเลย อยากไปดูภาคนี้ก่อนเลยครับผมก็อยากให้ไปสนับสนุนกันเยอะๆครับหนังไทยแล้วก็พวกเราทีมงานตั้งใจมากๆครับเสือครับยี่สิบสามตุลาคมนี้
เสือ เสือหน้าใสโดนทอง
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ ขึ้นมา
ครับผมสวัสดีเฉยๆ
ตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องเสือกำลังเข้าฉายแล้วนะคะ
ไปผมไปแล้วนะพี่
ท่านใดที่มีบัตรชมภาพยนตร์สามารถเข้าโรงได้เลยนะคะ
แค่ฉายแล้วพี่
ด็อกเตอร์อย่าคุกคาม
ภาพยนตร์เรื่องเสือฉายสองทุ่มตรงนะคะท่านใดมีบัตรรับชมภาพยนตร์สามารถเข้าโรงได้เลยนะคะ
โอ้โอ้โอ้พี่ก่อนโอ้โอ้ โอ้พี่ ทำ
ฉากแรกไม่ควรพลาดนะคะ
โยโย่
ท่านใดมีบัตรชมภาพยนตร์เรื่องเสือสามารถเข้าโรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
โอ้โยเดินทำหน้าเหมือนเสือหน่อย เสือ เสือหรือแมวเนี่ยพี่โชว์สวัสดีครับ เสือหรือแมว
ห้า
พี่โอฉากแรกไม่ควรพลาดพี่โอ ฉากแรกไม่ควรพลาดกำลังจะถ่ายแล้ว
ผมไปแล้วนะพี่ฉากแรกฉายแล้วครับ นั่นดูนั่นดู อยู่ก่อน
เดินชนเลย